โอเค สวัสดี โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ในเกม Minecraft กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเป็นการเอาตัวรอด อี พี ตอนที่สอง ตอนแรกนี่แม่ง ก็ก็ก็ตามก็ตอนแรก วันนี้จะมาทำตอนที่สองกันต่อกันเลยนะฮะ ต่อจากภาคที่แล้วที่เราไปล่าอาหาร อี พี นี้ก็คือ เราจะมาหาแร่กันนะครับ หาแร่แบบพวกเหล็กพวกถ่านอะไรประมาณนี้นะครับ ของมันต้องมี เจาะลึกลงไปมันทะลวงเกณฑ์กลางโลกเลยได้ข่าวว่าร้อนเท่าเราเดี๋ยวดวงอาทิตย์ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ โอเคที่เหลือก็ขุดถ่านก่อนนะฮะ อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือ ทำไมแถวนี้สัตว์มันไม่ค่อยเกิดแล้วล่ะ ฮัลโหลหายไปไหนกันหมดอยู่แถวๆนั้นกันเอง โอ้ย อูแกะ โอ้มีลามะด้วย ลามะเขาบอกมันไม่ให้เนื้อใช่ไหม ไม่ให้เนื้อก็ไม่ต้องเอา แค่นั้นแหละ เออเนื้อไก่ แล้วมัน แล้วมันมันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เนื้อไก่เนี่ย มันมาได้ไงเนี่ย เนื้อไก่มาได้อย่างไร โอเค ถ่านตรงนี้จาก อี พี ที่แล้วที่ไปตบแพะแกะ แล้วก็ลืมมาขุด วันนี้จะมาขุดไม่ให้ไม่เหลือเลย ให้แร่สูญพันธุ์ไปเลย ให้สูญพันธุ์ไปหมดจากโลก Minecraft เลย อาจจะมีเสียงรถบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้แม่งชอบเงี้ยนๆบ่อยอย่างวะ เอ้ได้แล้ว นี่ก็เพิ่งเลาะนี่ก็เพิ่งรู้ <coughs> อะแล้วอันนั้นอะไรวะ อีกแล้วเหรอ มันยังไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมเนี่ยกับไอ้บั๊กเนี่ย โอเค ช่างมันขุดถ่านต่อ โอ้ ฝนตก ลูกหมู กับฝนตก แล้วก็มีแพะด้วย ฝนตกแดดไม่น่าจะออกนะสภาพเนี้ย เริ่มมืดแล้วด้วย ขอสักทีนะ ขอสักที ตาย โอเค ฟ้าเริ่มมืดแล้วด้วย ขอถ่านกองนี้ก่อน โอเคว่าเราควรเข้าบ้านก่อนนะ ฟ้าผมสัมผัสได้ว่าฟ้ามันเริ่มมืดแล้ว เริ่มไม่ไหวกับพวกลามะแล้วนะ ถึงแม้จะเกิดแป๊บเดียวก็เถอะ ก็ตายซะ แล้วมาขี่มันทำไมเนี่ยถ้านี่มัน อะไร อะไร ถุยทำไม ถุยน้ำลาย เห็นไหมมันไม่ drop ของ มัน drop level เข้าบ้านดีกว่า โห จริงด้วย ฟ้าเริ่มมืดอ่ะ พอฟ้ามืดความหายนะ มันก็จะเกิดขึ้น เราควรทำอะไรต่อไป อ๋อใช่ ฆ่าหันศพสัตว์ โอเค โอ้เนื้อแพะ ไม่ใช่เนื้อแพะดิเนื้อแกะ เนื้ออะไรก็ได้ มันมาจากตัวเดียวกัน วันนี้เราจะมาดิ่งลึกเฉียดนรกกัน จะลงเหมืองนั่นแหละ แต่ก่อนจะลงเหมืองนี่ขอสักนิดเถอะ ขอขยายหน่อยเถอะ ทำอะไรดีไม่อยากนอนเลย ขี้เกียจ เอามา ที่ขุดหินสักสองอัน สองอันเอามายังสองอัน โอเคมาแล้ว วันนี้เราจะไปขุดเหมืองไปลงเหมืองกันเลย เดี๋ยวก่อนก่อนลงเหมือง แป๊บแป๊บแป๊บ ขอเรื่องหนึ่ง เอาถอดมา ทอดยี่สิบสามอันกับโอ้ย กับความหายนะอีกหนึ่งอัน เจอถ่านเอ้ยไม่ใช่ เจอเหล็กแล้วใช่ไหมใช่มันคือเหล็กใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่เหล็กมันเป็น raw iron มันคืออะไรอ่ะ ก็แหงเป็นอัปเดต หนึ่งจุดสิบเจ็ด ไม่รู้จักอะไรเลย ว่าแล้ว ได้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 จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม จะเล่นสกปรกใช่ไหม โอ้โหเยอะเลย มีอีกเพียบต้องเร่ง speed อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคก็ขุดเสร็จกันไปแล้วนะครับ เพิ่งสิบนาทีเอง โอเคสำหรับใครที่ไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเกมเพราะว่าปิดเสียงไว้ เมื่อกี้แม่งมีเอฟเฟกต์เสียงถ้ำมาแม่งโคตรน่ากลัวเลย ปิดแม่งเลยแหละ เดี๋ยวใส่เพลง intro โอ้โหแร่อะไรครับเนี่ย คือแร่อะไรบอกที ไม่เคยเจอของธรรมดาสักทีเลยนะกูเนี่ย มันคือแร่อะไรเอ่ย ไหนดูสิ raw copper มันคืออะไร raw copper มันคืออะไรฉันไม่รู้จักมีเยอะเลย ระวังด้วยผมมันเป็นถ้ำลงไปแล้วมันจะตกไประวัง ไม่ต้องปิดเลยครับนี่สายปีครับ ผมว่ามันเยอะเกินไปแล้วอะมันเริ่มเยอะเกินไปแล้ว ก็เริ่มหิวข้าวแล้วด้วยหิวข้าวทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยว ข้างบนดินนี้มีน้ำ เหมือนจะเป็นน้ำฝนนะ ไม่น้ำฝนก็น้ำบาดาล โอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แหละคลิปสั้นๆไม่มีอะไรมาก มี monster อยู่ใกล้ๆโอ้ขอบคุณมากเลยครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้กับเนื้อแกะ อบทอดสักอย่างนี่แหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับเอ้ยมันเอาไปทำบล็อกได้ด้วย แล้วอย่างเจ๋งอ่ะแล้วไอ้นี่มันทำไปได้อ่ะ iron อันนี้เอาไปครับโอ้ไรค่าเลยเอาไว้แค่ตกแต่ง เยี่ยมจริงๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับว่าผมกลับมาเล่น Minecraft อีกแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบาย